อิ่มยังเนี่ยอิ่มยังเนี่ยฮะอิ่มแล้วอ่ะ ฮะอิ่มแล้วไปให้อาหารไก่ไป สวัสดีครับผมจองเดียนะครับผมเนาะทีมหลังบ้านนะครับผมเนาะ เช้าครับผม ใจจากนิดแล้ววันนี้ โอ้ย <coughs> ไป ไปเดิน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 ก็ไก่เลยก็ไก่เลยไปไป โอ้โอ้ ไปก็ไก่ไปไปไป เอาเร็ว เอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเอาเดินเดิน เอาเดินเดิน เอาเร็วเร็ววิ่งวิ่ง เอาเร็วยิงใหญ่ไปไปไป เอาเร็วไปไปไป เอาเร็วเร็วเร็ว มีไปเร็วไป เอาไป ไปเร็วก็ไก่เร็วเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว อะไรอีกอะไรอีก ฮะ นุ่นเคยมาจ้านุ่น โอ้ยโอ้ยนุ่นเคยมาจ้า ไปแวะตรงไหนมาไปแวะตรงไหนมา ไปแวะตรงไหนมา เอาแวะตรงไหนมา สวัสดีนะครับ FC สาวน้อยเป็ดปันแปง FC น้องอุ๋งอิง FC ทีมหลังบ้านแล้วก็ FC เด็กๆแก๊งสี่ข้าครับผม นี่ ถึงเราจะเหลืออยู่3หน่อเราก็วุ่นวายเหมือนเดิม ใช่ไหมน้อง ใช่ไหมน้อง ไปเราอาหารไก่ก่อนเนาะ เดี๋ยวลุงให้อาหารไก่ก่อนเนาะ นี่ไก่คอยแล้วนะ อ้าวไปไหนกันหมดแล้วเด็กๆ อ้าว เล่นกันอยู่แป๊บเดียว <laughs> สงสัยไม่เห็นลุงเดียครับ วิ่งกลับกันไปอีก มาเร็วมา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  มาเร็ว ไปไหนกันวิ่งไปไหนกันมา ฮะ ไปไหนกันมา ไปไหนกันมาวิ่งกลับบ้านเนี่ยไม่เห็นอ๋อน้องไม่เห็นตะกี้อ๋อ น้องไม่เห็นกันอ่ะไปเดินไปมาเลยไป ผมบอกอยู่ให้อาหารไก่แป๊บเดียวนะ เอาไปวิ่งเล่นแป๊บเดียวไป ไป ไป ให้พื้นบ้านมันแห้งไปไปไป สงสัยจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ FC สภาพแบบนี้ เพราะเมื่อวานนะครับ อากาศหนาวๆนะครับไม่ใช่เย็นนะครับแต่มันหนาวๆแล้วก็เริ่มมีลม มาเร็วมามามา เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วให้อาหารไก่เสร็จแล้วไปไปไป ไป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  ไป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  ไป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  ไปไป ไปไป เดินวนเดินวน เดินวนเดินวน โอ้โหวนนำหน้าเดินวนเดินวน ไปเดินวนแน่แน่แน่ลงน้ำอีกมาเร็วมา อย่าไปกินน้ำนั่นมาเร็ว ขึ้นมา นี่บรรยากาศแน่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  นี่เดี๋ยวใครไปกินน้ำนั่นน่ะเดี๋ยวโดนเนี่ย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  เนี่ย อันนี้ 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 อ่อนอ่อนอ่อนลูกอ่อนอ่อน อ่อนอ่อน ฮะ ฮะฮะฮะ โอ้ยบรรยากาศกับลมพัด ดูดิ เอ็กซ์ไซส์ แดดร่มๆไปเคี้ยวใบไม้ทำไม อันนั้นนั่นอะไร อะไรสำรวจสิ สำรวจสิ สำรวจสิแน่แน่อีกแล้วแน่แน่แน่เนี่ยตีเลยเนี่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 ยขึ้นมา ส้นนี่ครับ โอ้ยงับขา ไม่เอา <laughs> อย่าเจ็บ <laughs> ไปไปไปตั้งนั้นไปบ้าน โอ้ยเขางับ เขาเล่นก็ไม่รู้นะครับก็งับ ว่าเคี้ยวฟันก็คมแล้วเนาะ โอ้โห เอาเร็ววิ่งวิ่งเอาไป เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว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 เอาไปไปไป ไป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  เอาเร็ววิ่ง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 ไก่ถึงบ้านก่อนไปเร็ว เร็วไก่กินข้าวแล้วนุ่น ไปไก่กินอิ่มแล้วไปเรา อิ่มแล้วพอแล้วไปแดดมันร้อนแล้วไป ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วแดดมันร้อนแล้วไป นี่ นั่นนั่นนั่น มา ไปเร็ว เร็วใกล้ถึงบ้านก่อนเร็วเร็วเร็ว <laughs> อ้าวหมีเหรอหมีมาถึงก่อนนะอ้าวหญิงเล็ก นะหญิงใหญ่อ้าวหญิงใหญ่ไป เดิน เอาไปอ่ะ ไป นี่เนี่ยต่อหญ้า ซีเปียของปู่นั่นน่ะ ไปต้อนมาตั้งกอแล้ว <laughs> เดี๋ยวปู่มาเดี๋ยวโดน <laughs> ไป ไปไปดู ไปได้มาตั้ง หน่อแล้ว ตั้งโคนต้นเลยฮะไป <laughs> ไปกัน อะไร ไปไปไป เอากินน้ำเร็วกินน้ำก่อนเร็ว เสร็จสับเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม